สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีรถตอนเดียวเข้าใหม่นะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีก1รุ่นนะครับแต่ในส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันไปบ่อยครั้งนะครับในเรื่องของตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากคุณลูกค้าหลายท่านทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดในเรื่องของตัวราคาความสวยงามสิ่งที่คุณลูกค้าได้สภาพตัวรถที่สวยนะครับทุกๆอย่างครบจบภายในร้านเดียวนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะฝากติดตามผลงานหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J Manual นะครับก็คือจะเป็นตัวกระจกปรับมือหมุนรถปี 2016 นะฮะตัวรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวอ่านค่อยมาบอกรายละเอียดอีกรอบดีกว่านะครับเรามาดูสภาพของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับ สำหรับในส่วนของตัว Revo 2.4 เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าสนใจกันเยอะนะครับเราจะมีให้คุณลูกค้าเลือกระหว่าง Isuzu D-Max 2.5 นะครับในเรทราคาเดียวกันนะฮะ 2.5 Isuzu D-Max นะครับแล้วก็ตัว Revo 2.4 นะครับวันนี้คุณลูกค้าชอบแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ส่วนตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเน้นหรือว่าซีเรียสในเรื่องของตัวกระจกอยากได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าเราจะมีพวกแบบตัวปีใหม่ๆอย่างเช่น18 up 19นะฮะอะไรแบบนี้รองรับอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นแบบตัวอย่างนี้กำลังเราอยู่ประมาณแบบนี้นะครับอยากได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านนะครับเพราะว่ามีคุณลูกค้าหลายท่านโทรเข้ามาสอบถาม inbox เข้ามาสอบถาม LINE แอดเข้ามาสอบถามกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวไงเรามาคุยกันหน้าร้านเพิ่มเติมอีกทีในส่วนของตัวกระจกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าดำด้านอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้า A1 นะครับบางคนอยากจะบอกว่าเฮ้ยรถปี 15 แต่ผมอยากได้หน้าปี 19 อยากได้หน้า Minor Change ได้ไหมได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะฮะเราไม่กำกัดหรือว่าไป fix อยู่แล้วว่ารถต้องเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะครับ เพิ่มส่วนต่างแค่ไม่กี่บาทได้ความหล่อได้ความสวยเพิ่มเติมตรงนี้คุ้มแน่นอนนะฮะไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนนะครับ reflector เดิมๆโรงงานนะครับส่วนของตัวนี้เนี่ย option เยอะนะครับถือว่าในส่วนของตัวภายในอะไรเงี้ยถือว่าโดดเด่นเลยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวรถที่ร้านเนี่ยอันนี้อาจจะแนะนำแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการความสดเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามาเยอะขึ้นก็จะแนะนำเป็น Revo นะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเปลี่ยนจากขุมกำลัง KD มาเป็น GD นะครับ 2.4 ก็จะเป็น 2GD FTV นะครับ 2,393 cc นะครับส่วนกำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าในเรื่องของตัวแรงบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับแล้วในมีพวกแบบออปชั่นพวก ABS นะครับอะไรต่างๆแบบนี้คือให้มาครบนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับเดิมๆแห้งๆนะฮะ โดยของตัวคันหน้าเดิมนะครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับปีนี้ปี 2021 แล้วก็ถือว่าเป็นตัวต้นปีนะครับแต่ว่าตัวรุ่นนี้ยังมีคุณลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับในเรื่องของตัวรถตอนเดียวที่ราคาไม่เกิน 400,000 ผ่อนไม่เกิน 8,000 นะฮะก็จะเป็นตัวรุ่นนี้เลยนะครับสวยมากในส่วนของตัวด้านหน้านะครับต่อมาเนี่ยถ้าเกิดมาออกที่ร้านเรามันไม่ได้เพียงแค่ได้รถสวยแน่นอนนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างต่อครับโอเคนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนี่นะฮะสีขาวเดิมโรงงานจะหลดทั่วทั้งท้ายกระบะนะครับตอนนี้ตัวรถด้านข้างสวยนะครับจริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยอันต้องบอกย้ำลูกค้าแบบนี้อีกรอบด้วยนะครับว่าสินค้าเนี่ยหรือว่าตัวรถเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยรถมันก็จะคละกันมีหลายคันนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดใครมาก่อนได้ก่อนนะครับแต่ในส่วนของตัวรายละเอียดยิบย่อยอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัว RPF1 ขอบ 18 นะครับแล้วก็ยางปี 2020 นะฮะถ้าเกิดเราพูดกันแบบบ้านๆเลยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับก็จะประมาณนี้เลยอันนี้คุณลูกค้าหลายท่านน่าจะเคยฟังแบบนี้กันมาบ่อยแล้วนะครับจริงๆตัวล้อแม็กเลือกลายได้นะครับพวกลายพิมพ์นิยมอะไรต่างๆนี้คือเรามีให้เลือกครบเลยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่เรื่องตัวการจัดทรงเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาเลือกเองนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะสไตล์ในเรื่องตัวการแต่งรถอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับสีด้านข้างสวยนะฮะขาวของ Toyota จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นขาว super white หรือว่าตัวขาวสว่างนะครับตรงนี้ถ้าเกิดรถมันโดนมารถมันชนมาอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับมันจะสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยหรือถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้ความสบายใจนะครับพาช่างหรือว่าผู้เชี่ยวชาญมาดูกับคุณลูกค้าด้วยก็ได้อันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยที่ร้านของเราถ้าเกิดเป็นพวกแบบรถตอนเดียวแบบนี้เนี่ยต้องเลือกที่ร้านของเราเท่านั้นนะครับสวยมากนะฮะในส่วนของตัวตู้เนี่ยคันนี้เราก็ใส่ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับความสูงก็อยู่ที่2เมตร10นะฮะอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น1เมตร80เซน2เมตรหรือว่า2เมตร10ตามการใช้งานหรือว่าตามที่คุณลูกค้าจะเอารถไปวิ่งกับบริษัทนั้นๆเขากำหนดนะครับส่วนของตัวล้อหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ14แล้วก็ยาง XCD ปี 2020 นะครับเราก็จะใส่แบบนี้ให้เหมือนกันหมดทุกคันเลยนะครับบางทีเนี่ยมันก็ต้องมาเลือกเพิ่มเติมมันอีกอย่างหนึ่ง คือว่าบางคนอยากจะได้เป็นตัวล้อแม็ก4ล้อหรือว่าข้างหลังเป็นกระทะผ่าแบบนี้เป็น standard อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะเกิดบางคนเนี่ยเราเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานในระยะยาวเนี่ยว่าเฮ้ยบางวันเราอาจจะบรรทุกเยอะนะบางวันเราจะอาจจะบรรทุกน้อยนะแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่างานที่เราวิ่งแต่ละวันเนี่ยหรือว่าประมาณไหนนะครับน้ำหนักประมาณไหนเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อกับการจัดทรงตัวรถที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะแล้วแต่ชอบไม่ชอบก็ต้องชอบนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อไปครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายไฟเบรกตรงที่3ตรงนี้จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็นี้คือในส่วนของตัวด้านหลังตู้นะครับก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันซ้อนแสงแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนเป็นตู้มือหนึ่งนะครับเบิกให้ใหม่นะฮะในส่วนของตัวรถพวกนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดแล้วก็ clean ให้ใหม่ทุกจุดอีกรอบก่อนออกจากร้านนะครับหรือว่าก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็พวก warranty ร้านเนี่ยก็คือรับประกันเครื่องและเกียร์6เดือนหรือว่า10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตรวจบิล smart ตรงนี้เรามีระยะเวลาให้นาน1ปีคุ้มนะครับจดทะเบียนลงเล่มอะไรทุกอย่างแบบนี้เราทำให้ครบหมดภายในร้านเดียวนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมตัวของตรงของแต่งอะไรงี้ทุกอย่างก็ได้หมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดตัวตู้ไม่ชอบล่ะสามารถเปลี่ยนเป็นคอกได้ไหมได้นะครับเผื่อคุณลูกค้าท่านใดที่กำลัง คิดอยู่ว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้งานในส่วนของตัวตู้เลยผมอยากได้เป็นคอกอะไรเงี้ยได้เปล่าได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่การใช้งานของคนขับแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของด้วยนะครับเราไม่ได้ไป fix ว่ากำหนดมันต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่นะครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วงานมันมีหลากหลายแล้วก็แต่ละคนการใช้งานอะไรอย่างนี้มันก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับ ส่วนของภายในรีโวนะฮะตัวโฉมนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าเป็นตัวโฉมแรกๆนะครับก็จะมีแอร์แบ็กนะฮะถุงลมนิรภัยด้วยกันถึง3ใบนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็ก CD วิดีโอ MP3 นะครับตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้มีที่เสียบ AUX มีที่เสียบ USB นะครับแล้วก็ตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual ตามปกติเลยนะฮะส่วนของกระจกนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวเริ่มต้นแรกๆนะครับก็จะเป็นตัวกระจกที่เป็นแบบปรับมือหมุนแต่ถ้าเกิดใครซีเรียสเนี่ยเรื่องของตัวกระจกเนี่ยเราทำคลิปไว้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นแบบปรับไฟฟ้าที่ทางร้านทำให้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ประมาณไหนหรือว่าเป็นรูปแบบแบบไหนอันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วเข้าไปเลื่อนรับชมได้นะครับในช่อง YouTube ของทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับส่วนของตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะแยก 60/40 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง สีดำเดิมๆโรงงานเลยนะฮะสภาพภายในสวยนะครับแล้วก็ออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยที่โตต้าใส่มาสำหรับตัวหัวเดียวแบบนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับในเรื่องของตัวการใช้งานในชีวิตประจำวันขี่ไปซื้อของวิ่งกับบริษัทวิ่งกับซับนะครับหรือว่าบริษัทโลจิสติกอะไรต่างๆแบบนี้ครบถ้วนนะครับรีโวถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งที่ปัจจุบันนี้ยังน่าใช้อยู่ทั้งเรื่องของตัวสภาพด้วยราคาด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวของแต่งอะไรต่างๆคุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมันครบภายในร้านเดียวแบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันครับไป สำหรับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับเราดูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราอยากจะแนะนำแล้วก็ให้คุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวรีโวรุ่นนี้เนี่ยที่ร้านเรามีหลายคันนะครับก็จะมีทั้งตัวปี 15 มีทั้งตัวปี 2016 นะครับก็ถ้าเกิดใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวปีเนี่ยมันอาจจะค้ากันแค่ปีเดียวนะครับแต่ว่าราคาเท่ากันนะฮะส่วนราคาที่ร้านของเรานะครับตัวนี้จะขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับก็คือทุกอย่างได้ครบถ้วนนะครับเหมือนเสร็จสับเช่นเดิมนะฮะและถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ